เครื่องยนต์ 2.4 ลิตรมาพร้อมกับ 150 แรงม้าขนของดีขนของหนักขนของทน ผ่อนเริ่มต้นแค่ 6,000 กว่าบาท ถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะ 4 ประตูผ่อนสบาย งวดไม่เกิน 6,000 กว่าบาท เชิญด้านนี้เลยค่ะ และนี่คือ 4 ประตูตัวเตี้ยสุดหล่อ Z Edition ของ Toyota Revo นะคะ และที่สำคัญเลยก็คือน้องคันนี้ผ่อนงวดสบายๆ แถมมีเงินเหลือในกระเป๋าด้วยค่ะ ฟรีดาวน์ได้ด้วย ไม่ต้องใช้ผู้ค้ำออกรถได้ทุกอาชีพ และข้อดีของตัว4ประตูของเรานั้นไม่ใช่ว่าขนได้แค่คนนะคะ ขนของก็ยังได้ และที่สำคัญพ่อค้าแม่ขายหาบเร่แผงลอยก็สามารถออกรถได้ค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องมีสลิปเงินเดือนนะคะ รับเงินสดก็ออกรถได้ค่ะ เพียงแค่คุณมาหาโตโยต้าทองรวยสีมา เดี๋ยวเซลล์ของเราจัดให้แน่นอนค่ะ มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้สำหรับสาวๆท่านไหนไม่ต้องกังวลนะคะ เกียร์ออโต้ใช้งานง่ายแถมขึ้นเขาสบาย ถังน้ำมันบรรจุได้ 80 ลิตร โปรโมชั่นดี โปรโมชั่นเด็ด โปรโมชั่นปัง ต้องโตโยต้าทองรวยทั้ง 3 สาขานี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยฝากไว้สำหรับน้อง4ประตูเตี้ย Z Edition คันนี้นะคะ อย่าลืม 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 ผ่อนเริ่มต้นแค่ 6,000 กว่าบาทนั่นเอง ฟรีดาวน์ไม่ต้องมีคนค้ำออกรถได้ทุกอาชีพ อย่าลืมทักเข้ามาสอบถามที่ปรึกษาการขายของโตโยต้าทองรวยนะคะ เพราะว่าพวกเรายินดีให้บริการค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสำหรับน้อง4ประตูเตี้ยคันนี้นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยที่รับชมคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ